แล้วก็สิ่งที่นายชอบเลยก็คือตัวเกี่ยสายที่มันเป็นโลหะชิ้นใหญ่แบบนี้ เห็นไหมเวลาเกี่ยสายนะครับเจอปลาใหญ่เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับสวัสดีครับวันนี้นายไทยมากับรอกนะครับดีๆแบรนด์ดังนะครับอย่างแบรนด์ SAP นะครับ SAP เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เดียวที่ทำคันเบ็ดนะครับ NNS นะ NNS คันเหนียวๆนะครับที่ดังๆอ่ะหลายๆคนชอบใช้กันนะครับวันนี้เรามาในรูปแบบของรอกกันบ้างนะครับเอาใจสายหน้าดินสายทะเลนะครับอยากได้รอกเบสทรงกลมราคาหลักร้อยนะครับจุสายเยอะๆต้องตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ทำมาแต่ขวานะครับเป็นรอกที่เขาเขียนไว้เลยว่าเป็น High Quality นะครับ Seal Fishing Reel นะครับเป็นรอกสำหรับการตกปลาทะเลนะครับหรือไปตกปลาตามเขื่อนก็ได้นะครับนะจุสายเยอะมากเลยอย่างตัวเนี้ยมันมาด้วยกันทั้งหมด2เบอร์นะครับจะมีเบอร์30นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์30แล้วก็นี้จะเป็นเบอร์40นะครับมันจะต่างกันอยู่ประมาณนี้นี่ให้ดูเบอร์30นะครับข้างล่างนะครับเบอร์40เนี่ยข้างบนไซส์ spool มันจะต่างกันนะครับนิดนึงนะครับถ้าใครอยากจุสายเยอะนะครับเบอร์40ใครอยากได้เบาๆนะครับจุสายพอดีพอดีนะครับเบอร์30นะครับตัวนี้สเปคนะครับน่าใช้มากเลยไม่ว่าจะเป็น body นะครับที่เป็นพลาสติกเกรดอย่างดีเลยอย่างนี้นะครับแข็งแรงทนทานนะครับเป็นสนิมนะเล่นน้ำเค็มได้ตัว spool นะครับมีตัวล็อกสายให้ด้วยแบบนี้เลยไม่ให้สายลื่นนะครับแล้วก็ตัวเพจนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะครับยึดหมุดถึง4หมุดเลยทีเดียวทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็สิ่งที่นายชอบเลยก็คือตัวเกี่ยสายที่มันเป็นโลหะชิ้นใหญ่แบบนี้ เห็นไหมเวลาเกี่ยสายนะครับเจอปลาใหญ่เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับมีระบบนะครับลูกปืนการตีกลับด้วยนะครับให้ขออนุญาต test ให้ดูมันจะมีตัว off กับตัว on แบบนี้นะครับสมมุติเราสไลด์มาที่ off นะครับขออนุญาตปุ๊บ แล้วให้นำเอาหมุนนะครับมันก็จะตีกลับเองนะครับแบบนี้อีกทีนึง ปุ๊บเห็นไหมเป็นตัวลูกปืนการตีกลับนะครับคลิกเสียงปลาลากเนี่ยดังมากเลย รอกตัวหลักร้อยนะครับคลิกเสียงดังขนาดนี้นะครับมาพร้อมกับลูกปืนนะครับ1+1ตลับนะครับ knob เป็นทรงนี้เลยทรง jig นะครับ จับถนัดมือเวลาเล่นปลาใหญ่นะครับแล้วจุดขายไคลแม็กเขาเลยตรงนี้แขนเขาเนี่ยโห เหล็กชิ้นเดียวตัวใหญ่นะครับหนาปึกแบบนี้เลยเล่นปลาใหญ่สบายๆนะครับน่าใช้มากนะครับในราคานะถูกมาก900 บาทนะครับเบอร์30 900นะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์40เบอร์ใหญ่นะครับแพงมาอีกนิดนึงนะครับอยู่ที่950 บาทเองนะครับได้รอกเบสทรงกลมนะครับไปตกเหยื่อสดทะเลกันแล้วใครอยากได้นะครับจัดได้ในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับกับรอก SAP ทรงกลมตัวนี้นะครับมีแต่ขวานะครับรอบนี้มาแต่ขวาเบอร์30กับ40นะครับรอกเบสทรงกลมราคาหลักร้อยมีแล้วที่ร้าน The Fisher ครับขอบคุณครับ